วิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ร้อนนี้ฟรีค่าไฟซีซั่น3 กับ Carrier X Inverter Plus ให้ลูกค้า Carrier X Inverter Plus ทุกท่าน มาชนะร้อนนี้ไปด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 ทำการกดลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมร้อนนี้ฟรีค่าไฟที่เว็บไซต์ Carrier Thailand ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ขั้นตอนที่ 2 รับทราบและยอมรับข้อตกลง โดยให้ท่านอ่านรายละเอียดเพื่อรับทราบข้อตกลงให้ครบถ้วน หลังจากนั้นให้ติ๊กรับทราบที่ช่องสี่เหลี่ยมที่มีในบางข้อให้ครบ จากนั้นกดยอมรับข้อตกลง ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลส่วนตัว ให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ที่ระบุให้ครบถ้วน พร้อมแนบภาพสำเนาบัตรประชาชน และที่สำคัญ ชื่อผู้ลงทะเบียนต้องเป็นชื่อที่ตรงกับเจ้าของบัญชีเท่านั้น และกดที่ต่อไป ขั้นตอนที่ 4 กรอกข้อมูลธนาคาร ซึ่งชื่อบัญชีธนาคารที่ท่านต้องการใช้เป็นช่องทางการรับเงิน ต้องตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน โดยเลือกธนาคารที่ท่านได้ทำการเปิดบัญชีไว้ จากนั้นกรอกเลขสมุดบัญชี ต่อมาให้แนบรูปภาพหน้าปกสมุดบัญชีลงไป และกดที่ต่อไป ขั้นตอนที่ 5 กรอกข้อมูลสินค้า ให้ทำการกรอกข้อมูลแอร์ที่ซื้อ โดยเลือกรุ่นว่าเป็นสีดำหรือสีขาว และเลือกขนาด BTU ที่ท่านได้ติดตั้ง จากนั้นกรอกหมายเลขภายในห้อง 8 หลัก และทำการแนบภาพถ่ายใต้แอร์ที่เห็นตัวหนังสือชัดเจน แนบภาพถ่ายแอร์ภายในบ้านที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย จากนั้นกรอกข้อมูลวันที่ที่ได้ทำการซื้อสินค้าตามใบเสร็จ พร้อมกับแนบภาพถ่ายใบเสร็จรับเงิน แล้วก็กดที่ต่อไป ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ให้ท่านทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง ก่อนทำการส่งข้อมูล เมื่อท่านตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้กดส่งข้อมูลได้เลย ขั้นตอนที่ 7 บันทึกหลักฐานการทำรายการ และรอ SMS ยืนยัน ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย โดยเมื่อท่านได้ทำการกดส่งข้อมูลในขั้นตอนที่ 6 เสร็จสิ้นแล้ว จะมีหน้ายืนยันหลักฐานการส่งข้อมูลปรากฏขึ้น เป็นอันแสดงว่าข้อมูลสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมถูกส่งให้ทาง Carrier เรียบร้อย ขอให้ท่านเก็บหน้านี้เอาไว้เป็นหลักฐาน ด้วยการแคปภาพหรือถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้ โดย Carrier จะทำการยืนยันสิทธิ์ของท่านอีกครั้งผ่าน SMS และหากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามจากช่องทางต่างๆ ที่แจ้งเอาไว้บนหน้าจอได้เลย เพียงเท่านี้ การลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมร้อนนี้ฟรีค่าไฟซีซั่น 3 ก็เสร็จสิ้น และพวกเราจะชนะร้อนนี้ไปด้วยกัน กับ Air Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟซีซั่น 3